ตอนนี้นะครับเรามาถึงตัวบ้านและเดี๋ยวเราขึ้นไปพูดคุยกับพี่อ้อยกันครับ อ่ะตามมาเลย พี่อ้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าบ้านนานายฮ้อยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทำไมถึงเรียกบ้านนานายฮ้อยอะฮะ
ที่เรียกว่าบ้านนานายฮ้อยก็
ครับ
ที่ไปที่มาก็เนื่องด้วยว่าเราทำผ้าย้อมมูลควายเป็นผลิตภัณฑ์ย้อมสีธรรมชาติค่ะ
อ่าอ่า ครับ
แล้วเราก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นตุ๊กตาน้องควาย เพื่อให้มันเป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มเรา
อ่าฮะ
พอไปออกร้านไปจำหน่ายผลิตภัณฑ์เรื่อยๆ ก็เลยมีเพื่อนๆหรือกลุ่มโอท็อปด้วยกันนะคะ
อ่าฮะ
ตั้งฉายาให้ว่านายฮ้อยเพราะว่าคนที่ไปขายก็เป็นแฟนพี่แล้วเป็นผู้ชาย
อ่า อ่า
ก็เลยได้ชื่อว่านายฮ้อย
ที่ไปที่มา
และค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่นาก็
ครับ
ก็เลยเรียกว่าบ้านนานายฮ้อย
พี่อ้อยครับอยากให้พี่อ้อยเล่า signature ของที่นี่หน่อยเห็นบอกว่ามีควายด้วยมีกระทะด้วยนะฮะ
ค่ะ signature ของที่นี่เลยนะคะ ก็คงเป็นผ้าย้อมมูลควาย เพราะว่าผู้คนลูกค้าทั้งหลายที่รู้จักเราก็เริ่มจากผ้าย้อมมูลควายค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วลูกค้าก็ตามมาแล้วเราก็เลยทำเป็นชุมชนท่องเที่ยว
อืม
ที่เป็นเส้นทางระหว่างคนกับควาย เพราะว่าเราอยากให้เชื่อมโยงกับผ้าย้อมมูลควาย แล้วเราก็มาทำท่องเที่ยวชุมชนก็จะพาลูกค้าไปดูเกาะควาย
อ่าฮะ
ไปดูขั้นตอนของกรรมวิธีว่าเราเอามูลควายมาทำยังไงถึงมาเป็นผลิตภัณฑ์
อ๋อ
แล้วที่เป็นไฮไลท์ตอนนี้ก็เลยก็เป็นสปา
เป็นกระทะนั่นถูกไหมฮะครับ
ค่ะเป็นสปาสมุนไพรกระทะ
อ่า
ค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เพิ่มขึ้นมาตรงจุดบ้านนานายฮ้อยของพี่แห่งนี้นะคะก็
ครับ
ก็ได้รับความสนใจเยอะมาก เนื่องด้วยว่ามันเป็นการผ่อนคลายด้วยสมุนไพรพื้นบ้าน แล้วก็เป็นการนวดผ่อนคลายค่ะ
อืม ส่วนในเรื่องของควายอะเกาะควายเขาจะไปดูกันช่วงไหนยังไง
ค่ะ เกาะควายนี้ก็เป็นจุดที่ถ้าลูกค้าท่านไหนมาแล้วเราก็อยากให้ไปถึงนะคะ เพราะว่า
อ่า
เป็นจุดที่เรารู้สึกว่าไปแล้วแบบรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกปลอดโปร่งโล่ง เพราะว่า
อ่าฮะ
เกาะตรงนี้ก็เป็นเกาะที่ปล่อยน้องควายไว้ตรงนั้นเลย
อ่าอ่า
ก็เยอะพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็ที่สวยงามก็จะเป็นช่วงเย็นที่อยากให้ลูกค้าไป เพราะว่า ไปชมพระอาทิตย์ตกดินก็จะเป็นวิวที่สวยมากตรงนั้นค่ะ
อ่า นอกจากดูควายแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกดินไปด้วยอ่าฮะ
ค่ะ ค่ะแล้วเราก็เดินทางไปทางเรือเราก็จะใช้เรือหางยาว
อ่า ครับ
ซึ่งซึ่งระหว่างทางที่เรานั่งเรือไปก็จะเห็นความงามของเขื่อนน้ำอูนวิถีชีวิตของผู้คนที่ที่ทำมาหากินในรอบบริเวณเขื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อ่า ครับนั่นคือ signature ของทางที่นี่นะครับและเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูนะที่เกาะควายถูกไหมฮะนะไปดูเกาะควายกันแล้วก็ไปดูบรรยากาศของการสปาเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่ในสปานะครับเนี่ยบรรยากาศของสปาเราจะไปดูนะครับว่าเวลาลูกค้านะครับมานอนในสปาเนี่ยนะครับหรือว่านอนในกระทะเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะตามไปดูฮะท่านผู้ชมครับนี่เข้ามาดูเลยนะครับขออนุญาตนะครับอ่าเข้ามาดูนิดหนึ่งโอ้นี่ไงนะฮะสาวสวยนะครับอยู่ในนี้พอดีนะครับพี่หยกนะอ่าพี่หยกพี่หยกเป็นไงบ้างครับ
สบายมากเลย
สบายมากนี่นี่คือขั้นตอนแรกถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีการนวดก่อนนะฮะนะท่านผู้ชมนี่คือการนวดก่อนใช้เวลานวดประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ เอ่อ หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะพี่
ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะหนึ่งชั่วโมงก็จะนวดแบบนี้นะครับนะเป็นการนวดไม่ใช่นวดธรรมดานวดแบบสมุนไพรพอหลังจากนั้นปุ๊บก็นี่เลยฮะนี่นี่นี่ก็จะเอามาใส่กระทะตรงนี้นะฮะปึ่งแล้วก็เทลงไปไม่ใช่อยู่ในกระทะแบบนี้นะครับก็ประมาณชั่วโมงครึ่งอันนี้คือเป็นกระทะนะครับเห็นบอกว่าเป็นเหล็กหล่อนะครับไม่ใช่ไม่ใช่อลูมิเนียมเนาะเออเป็นเหล็กหล่อนะครับสั่งทำพิเศษเลยถูกไหมครับอันนี้เนาะอ่าอันนี้ก็เห็นไหมฮะนี่ได้บรรยากาศแบบสปาธรรมชาติจริงๆนะครับสบายไหมครับพี่โทษนะฮะสบายดีมากเลยนะครับและตอนนี้ท่านผู้ชมครับเรามาถึงท่าเรือสำราญนะครับที่เราจะไปดูควายกันนะฮะนะตามผมมาเลยตอนนี้นะครับเราก็นั่งเรือนะครับออกมาจากฝั่งสักครู่แล้วนะครับบรรยากาศมองไปไกลๆก็จะเห็นควายด้วยนะครับแล้วก็บรรยากาศค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะครับมองไปสะอาดตามากๆนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงเกาะควายแล้วนะครับ นี่เนี่ยอยากให้เห็นนะฮะว่าควายจำนวนมากมายนะครับ ที่ดูน่าจะเป็นประมาณหลักร้อยตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปพูดคุยกับคนที่เลี้ยงนั่นน่ะเห็นดูไกลๆนะครับนะ
ครับอาจารย์
อ้าวคุณพ่อเพชรสวัสดีครับ
ครับครับ
ตอนนี้คุณพ่อเพชรก็ดูฝูงควายอยู่ที่นี่อยู่
ใช่ครับต้องดูแลอยู่
นะฮะ
วันไหนถ้าผมไม่มาก็จะมีลูกๆมาดูแทนครับ
อ่า อ่าอ่า
เวลานี้จะมีควายอยู่ทั้งหมดแปดสิบหกตัวครับ
แปดสิบหกตัว
อ่า
คุณพ่อเป็นคนที่ดูแลตรงนี้เลย
ดูแลมานานมาตั้งแต่ปีสามสามครับ
ครับ
จนถึงปัจจุบันเพราะผมมาเริ่มมีควายอยู่สองตัววัวตัวหนึ่งของของตัวเองนะเป็นควายมรดกจากแม่ยาย
อืม อ่าฮะ ครับ
เสร็จแล้วไปเอาควายของน้องสาว เอาวัวของน้องสาวมาอีกสิบสองตัวครับ
อ๋อ
มาเลี้ยง
ครับ
โดยเลี้ยงแบ่งลูกกันครับ
คือคือตอนแรกเนี่ย คุณพ่อกำลังบอกว่าไม่ได้มีเยอะขนาดนี้ถูกไหมครับ
ไม่ครับมี
ค่อยๆเหมือนเพาะพันธุ์ไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
เออมีแค่สามตัวนะครับ
มีแค่สามตัวอ๋อจุดจุดเริ่มต้นนี่แค่สามตัว
<laughs> มีควายสองวัวหนึ่งเออ ครับ
คุณพ่อครับแนะนำนิดหนึ่งเวลานักท่องเที่ยวเขาเข้ามาที่เกาะควายเนี่ยเสน่ห์ของเกาะควายคืออะไรนอกจากควายที่เราเห็นเนี่ยฮะ
มีพระอาทิตย์ตกดินครับ
อ๋อพระอาทิตย์ตกดินอยู่ฝั่งนี้นะครับ
เออถ้าฝั่งนี้ครับ ถ้าเวลา
อ่า
ห้าโมงถึงหกโมงมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพู
ครับ
สีแดงสวย
อ๋อ สวยงามเลยมานั่งดูตรงนี้ได้เลย
เออ มีพระอาทิตย์สองลูกนะครับมีบนและมีในน้ำด้วยนี่นี่เริ่มแล้ว
ครับ
เริ่มมีแล้ว
เป็นสองดวงเลยพระอาทิตย์สองดวง
เออสองดวง
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับของควายทั้งเกาะควายนี่นะฮะประมาณร่วมร้อยตัวทีเดียวนะครับ ก็ลงไปในน้ำหมดแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังอาบน้ำนะฮะนี่คุณพ่อก็เฝ้าดูอย่างใกล้ชิดนะครับ
จะมีคนมาดูนั่ง
คุณพ่ออันนี้พอ พอลงไปอาบสักครู่นี่มันก็ขึ้นมาแล้วเหรอฮะ
มันอันนี้มันตื่นมันก็เลยกังวลธรรมดามันโยงมันแค่นานนะ
อ๋อมันตื่นคน
เออมัน ตื่นคนตื่นกลิ่นตื่นอะไรนะคนเข้ามาใหม่มันจำกลิ่นได้ครับ
อ่าอ่า ปกติก็อยากจะแช่นานๆหน่อย
แช่นานเป็นชั่วโมงก็ไม่ยอมขึ้นครับ
โอ้วัน วันนี้เสียอารมณ์เลยมีคนมาดูนะ <laughs> มีคนมาเยอะ
<laughs> มีคนมาเยอะแล้ว กลัว ไปก็ไปมันไกลนะก็จะมามองเออ
อ่าก็ก็จะ ก็จะขึ้นมาอยู่บริเวณนี้
เออครับ
คุณพ่ออยากฝากอะไรถึงนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่ยังไม่ได้เดินทางมาเยี่ยมชมเกาะควายแล้วก็อยากมาคุณพ่ออยากบอกอะไรครับ
อ๋อ ครับครับ อยากอยากให้มาชมธรรมชาติของวัวควายครับ มันกินอยู่กินอย่างธรรมชาติ เราไม่ได้ไปผูกไปมัดเอาไว้ ให้มันกินเล่นน้ำลอยน้ำแล้วมันก็สมพันธุ์กันเองครับ เสร็จแล้วก็ดูตอนเย็นก็ดูพระอาทิตย์ตกดินเนาะ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือบรรยากาศของเกาะควายนะครับ ซึ่งคุณพ่อก็จะดูแลอยู่นะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมไม่อยากให้พลาดบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็มาเที่ยวได้นะคุณพ่อนะนะครับอยู่ในตัวเมืองของสกลนคร
ได้ครับได้ อ่า
ก็เดินทางมาอีกประมาณสักร่วม สามสิบ กิโลนะครับ ก็จะมีบรรยากาศแบบนี้นะครับ บรรยากาศควายแบบนี้นะ
อ่า
และก็บรรยากาศทุ่งหญ้านะครับที่ดูสวยงามนะครับ และสุดท้ายก็คือในเรื่องของพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ไม่อยากให้ทุกท่านพลาดนะครับที่เกาะควายนะครับ ยังไงเชิญชวนนะฮะนักท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าคนที่สนใจในเรื่องธรรมชาตินะครับ รับประกันได้เลยนะครับ เกาะควายคือคำตอบของคุณครับ